ครับ สวัสดีครับ ก็อันนี้จะเป็นวิธีเป่าฝุ่นแผงคอยล์ร้อนนะครับ ของรุ่น 12A นะครับ ก็จะใช้เป็นตัวสว่าน หรือว่าถ้าหากคุณลูกค้าท่านใดไม่มีตัวสว่านแบบนี้นะครับ ก็จะใช้เป็นตัวไขควง 4 แฉกแบบนี้แทนนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ มันจะมีน็อตอยู่ด้านหลังเครื่องนะครับ ฝั่งละ 2 จุดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ 2 จุดนะครับ แล้วก็ฝั่งขวาอีก 2 จุดนะครับ แล้วก็หลังจากที่ถอดน็อตได้แล้วนะครับ ก็ถอด บริเวณฝาหลังตัวเครื่องออกมานะครับ ก็หลังจากถอดตัวฝาหลังเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวฝุ่นแผงคอยล์ร้อนที่ มันมีปัญหานะครับ จะชอบมีฝุ่นบริเวณตรงนี้นะครับ ถ้าหากเขามีฝุ่นเยอะนะครับ ก็จะทำให้ตัวน้ำแข็งออกมาบางนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวคอมเพรสเซอร์ทำงานหนักได้นะครับ ก็จะแนะนำให้ใช้ ตัวเป่าฝุ่นนะครับ อาจจะเป็น blower หรือไม่ก็ เป็นพวกไดร์เป่าผมนะครับทำความสะอาดบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ใช้แปรง เปียกหมาดๆนะครับ ถูบริเวณ แผงคอยล์ร้อนนี้นะครับ มีประมาณนี้ครับ